มาเยี่ยมอู่ช่างน้อยหน่อยครับ นี่ โอ้ เขาปรับพื้นที่ใหม่ครับนี่ ที่จอดโล่งๆเลยครับ แจ๋วเลย สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน โอ้ ทำทันไหมนี่ รถเยอะจัด บุญประกอบ นี่อะไรนี่ เครื่องหาย โอ้ ทำทันไหมนี่ ใกล้จะเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ อีก 2 เดือน รถเกี่ยวถ้าซ่อมไม่ถึงก็เกี่ยวไม่ได้ครับ ต้องซ่อมให้ถึงนะครับ ปีนี้ไม่รู้ว่าไร่เท่าไหร่ น่าจะ 600 ไทยเจริญ ใช่ไหมนี่ โอ้โห หลายคันเลยครับ ดู โอ้ บ้านนี้เขาเลี้ยงนกนะ สวัสดีครับ เอ้า ทำไมรื้อกระจายเลยคันนี้ รื้อทำไมนี่ล้อน่ะ ขาย <laughs>
เดี๋ยวเอานอนเขา รอบไม่ดีเลยกู
หืม โอ้ นี่ อันนี้จะเก็บไปขายใช่ไหมนี่ <laughs> นายช่างน้อยอะ
อยู่ในบ้าน
โอ้ ไหนลุยคันไหนอยู่ครับนี่ ไหนรถเสี่ยเตี๋ยว เสี่ยเตี๋ยว
คันนี้ครับ
ฮะ
คันนี้
ไหน เตี๋ยว
เตี๋ยว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คันนี้ครับ
ไหน
นี่คันนี้ท่อบอยเจริญ
นี่นะ
ครับ
นี่นะที่ใช่ไหมที่เขาซื้อมา 200,000
ใช่ครับ
ทำ 800,000
ก้อนก็คุ้มครับ
ฮะ
เครื่องกับก้อนก็คุ้มครับ เครื่องกับเครื่องฮีโน่ 2.6 เต็มเปี้ย
เหลืออะไรนี่
เหลือได้ระบบข้างครับ เสร็จหมดแล้ว แทงโครงแทงข้าง จะเก็บระบบเดินสายไฟ เดินระบบน้ำมัน
พวกปั๊มอะไรก็ปั๊มเดิมหมดเลยใช่ไหม
ครับผม มีเพิ่มแค่ปั๊มปั่นหน้าครับ
รถเสียอะไรนะ เสียเตี๋ยว เตี๋ยวพระประแดงนะครับ เด็กขายเส้น นี่ โอ้คันนี้ใหญ่เลยล่ะ โอ้โหรถเยอะมาก นี่คันนี้ยังไม่เสร็จเลย จักรภพ นี่ครับเสียเตียว รถท่านก็ใกล้เสร็จแล้ว คอเดิมเลยเหรอ
นะครับ
คอเดิม
คอเดิมครับ
มีเงินจนน่าจะซื้อรถใหม่เลยนะซื้อรถมาบิ้วเฉย
ช่วงล่างอันเก่าเป็น D3 D2 หรือเปล่า ช่วงล่างสัก
ช่วงล่างสักพัฒนาป่ะ
ลูกโรลเลอร์ใหญ่
แล้วนี่ พักผ่อนนะ
ขัดสี
อ๋อทำคันนี้อันนี้รถใครคันนี้
รถทางอู่นี่แหละรถผมขับนี่แหละ
คันนี้นะ
ทำไมไม่สีไม่จับวะ
สีไม่สวยเลย
สีไม่สวยเกี่ยวไม่ได้
เกี่ยวไม่ได้
เออลายทหารเนาะ
ไม่ทำสี
ทำให้มันแบบเป็นลายแปลกๆหน่อยไหมรถเกี่ยว
ทำสีอะไรลายแปลก
สวัสดีครับช่างน้อย โอ้ บายดีไหมนี่
ก็เกือบสบาย
นะ งานเยอะแท้
เยอะ
ฮะทำไม่ทันเลย
พอได้ทำเรื่อย
พอได้ทำเรื่อยๆ เร่งคันไหนนี่คันนี้เหรอ
ๆอันนี้ ก็ทำพ่นสีแล้วก็จะออกเลยไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ใช่
อ๋อแค่พ่นสีเฉย
แค่พ่นสีเฉย
แล้วคันนี้ล่ะ รถเสียเตียวนี่
เกือบแล้ว
เกี่ยวแล้ว
ตั้งสายพานฝั่งนี้ก็ใส่มอเตอร์ปั่นหน้าก็เสร็จแล้ว
โอ้ ซุปเปอร์เสียโอ้
มันชักเกียวทั้งอุ้มไม่ได้ต้องเอาคันนี้ออกก่อนติด เกียวได้ถังมันยาวติดเอาต้องเอาอันนี้ออกก่อน ชักเกียวไม่ได้
อันนี้ล่ะ
นะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้
จะได้โรงงานไหมนี่
อันนี้ถอดล้าง
อ๋อถอดล้างเฉย
ครับผม
ได้เงินกี่แสนได้แค่นี้
ฮะได้300ได้
300ได้ แล้วเมื่อไหร่จะลงต่อ เกี่ยวนาปีเสร็จหรือไง
ไม่เสร็จนะ นาปีประมาณกลางๆงานก็ได้เริ่มต่อแล้ว
ได้อยู่เงินแสนเนาะ300ได้
ได้อยู่แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
เหลือ10 วัน
10 วันแสน โอ้ถ้าได้โรงงานเรื่อยๆนะแจ่มเลยเนาะ งานหมดก่อนครับ ช่างเหนื่อยแล้วนั่น
ฟังก่อนเลย อันไหนที่เราไม่ได้ใช้เก็บออกไป
เก็บนั่นเก็บนี่เลย
เสร็จแล้วอันไหนไม่ได้ใช้เก็บออกไป
อันนั้นไม่ได้ใช่เก็บไปขายตัว ขายอย่างเดียว
ก็ได้แจ็คกดหน่อย
เป็นยางเครื่องเสียง
มีคนหาปตีไหม
หืม
มีคนหาปตีไหม
ไม่เห็นมีเลย พวกนี้เดิมๆหมดเลยเหรอ
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่
ไม่เลย
เออ
ว้า
ใส่รอบใหม่
ไล่รอบใหม่
เจ๊รอบใหม่เส้นปั๊มใหม่ตรงนี้เก็บใหม่หมดเลย
วางระบบใหม่หมดเลย อันนั้นของเก่ามันใช่ไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ตัวนี้ใหม่
พวกตู้พวกอะไร
ตู้เก่า
เก่า
ตู้โครงตัวนี้ตัวเดิมชุดนี้ออกมาใหม่หมดเลยคือแถบเนี้ยใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อฝั่งนี้นี่ใหม่หมดเลย ปากก็เก่า คอเก่า
ตัวเก่าแก้ไขระบบ
ตัวเดินล่ะ
ตัวเดินเดิมครับตัดช่วงล่าง
เดิม
ใช่
ทำไมว่าตัดช่วงล่างยังไง
ก็ที่เป็นสีแดงนี่คือของใหม่ทั้งหมดเลย
โอ้เนี่ยนะ
ใช่นี่
ช่วงล่าง200เหรอ
12ครับ
12เหรอ อ๋อ ถ้า12มันจะเป็นน็อตอย่างงี้ใช่ไหม ถ้า200มันน็อตตัวเดียว
น็อตตัวเดียว
ปั๊มเท่าไหร่นี่
นะครับ
23บอก
23ครับ 23รางวัลใหญ่ไหมล่ะ
เอามาแล้ว
ใครจะเอารางวัลบ้างเนี่ย
นี่ ลอตเตอรี่ขายอะไร ขายหวย ผมซื้อแล้ว ผมซื้ออะไรวะ
เมื่อวานไปถ่ายอะไรอยู่สีเกต
30
รถไมคโครติน
หืม
ไมคโครตินเนี่ย
ใช่ มีรถเกี่ยวก็ขาย300,000แพงไหม
ไหนครับ
ไอ้สิงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นรุ่นอะไรไม่รู้ แต่เขาขาย300,000แพงถูกหรือแพง
ไม่รู้ต้องดูสภาพ
เขาว่าเกี่ยวได้เลย เจ้าของเขาบอกเกี่ยวได้เลย
ต้องดูเครื่องอะไร
เครื่อง JO
ตัวเดิน
12 ปั๊ม 22
สภาพอะ
สภาพก็ ต้องไปดูในคลิปผมอ่ะ
เกี่ยวได้นะมันเกี่ยวได้ทุกคันแหละแต่มันจะเกี่ยวได้ช้าได้ไว
นั่นแหละปัญหา
หรือมันเกี่ยวไปซ่อมไปนะ
เขาว่าเขาปีที่แล้วเกี่ยวได้700ไร่ เนี่ยเขาขายอยู่เนี่ยไปเอามาไหม
700ทำไมเขาจะมาขายถูกแท้ว่าเกี่ยวได้700
ไม่เขา
บางคน อิ่มตัวอยากเลิกอย่างนี้
เขาจะเอาเงินไปซื้อแมคโคร นี่เพิ่มพลังก่อน
ครับเอาละ
ฮะ ข้าวโพดหวานไหม
หวาน
เนี่ย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย
ครับ
ว้าวุ่นกันเลย
นั่นเรียกนั่นหมอ
ฮะ นี่นะ ผมเพิ่งไปกินมาเมื่อวานเองอู้ย ผมไปกินอยู่ไอ้ที่อะไรนะสระแก้วมา
แก้ว โอ้ไปกินไก่ใช่หรอ
ก็ไปดูเขาเกี่ยวข้าวโพดมา
แถวนู้นนะ แถวนู้นมันอร่อยป่ะ
อร่อยข้าวโพดเยอะ กระเมนก็เยอะ
ไหนเสียดมก็ไปอยู่สระแก้วอย่างนี้เสียดม
เออนั่นแหละเมื่อวานผมไปดูมา โอ้ยเหยียบหินอย่างงี้ติ๊กติ๊ก ใบเทคหักหมดละ
ทีมงานทรมานรถนะ
เออเอารถไปทรมานอ่ะ
จะได้รถใหม่ๆเลย
แต่อยู่จอดอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้งานเนาะมันก็ต้องไปอย่างนั้นแหละ
จัดการอะไรเอาไว้
อ่ะนี่รถ
ที่เป็นอะไรเอาไว้เอาไป
คันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ซื้อ แกซื้อมา200,000เหรอ ถูกไหม
โคตรถูกเลย
ผมว่าถูกนะ200,000อ่ะ
ให้กำไรก็ไม่ขายอ่ะ
ใช่ไหม เออผมว่าถูก200,000
เดี๋ยวเสียจอดไว้นี้แล้วแล้วผมให้อีก50,000แล้วอ่ะ
นี่
ไม่เอา
ทำหมดเท่าไหร่
เยอะอยู่นะ
500,000ถึงไหม
เกือบ
ฮะ เบ็ดเสร็จคันนี้ก็ตีไปประมาณ800,000
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง เต็มที่ก็700,000
700,000
แต่จะคือยก
700,000นี่เกี่ยวได้เหมือนรถใหม่เลยไหม
สภาพ
ฮะใกล้เคียง
โอ้ยยกใหม่เกือบหมดเลยนะแต่ว่าคือระบบภายในเราไม่ได้ยุ่งกับมันนะ
อ๋อ
แค่ไล่ข้างทั้งหมดเลย
ไล่ข้างเฉยๆพวกตู้ด้านในไม่ได้ทำอะไรใหม่พวกหนวดพวกอะไร
แกว่าเพิ่งทำมา
พวกหนวดพวกอะไรเดิม
เดิมเดิม แต่ว่า
ๆมันเป็นรุ่นอะไรนี่ตัวนี้
พงเจริญ
ฮะ
พงเจริญ
พงเจริญ
แต่เราดูเหมือนสีเจริญ
200,000อู้ไม่แพงนะ ถูกมากเลยเฉพาะเครื่อง100,000เลยเนาะ เครื่อง100,000
ปั๊มมอเตอร์
ช่วงล่างก็100,000ใช่ไหม
ก้อนก็ได้แล้วก้อนมอเตอร์ไป
เออ ถูกนะซื้อมา200,000หายาก โอเค หรือ ขายหมด เก็บไว้ทำไมเก็บไว้ไม่ได้ใช้ก็ขายทั่ว
ไม่ได้ใช้ก็เอาออก
เออ กิโลเท่าไหร่เหล็กตอนนี้ ช่าง
10 12 11 บาทมั้ง
11 บาท
ประมาณ
โอ้ขึ้นแล้วล่ะ คลิปนี้ก็
เดี๋ยวคลิปนี้ออกก็
bye bye ครับ เดี๋ยวรถจะเข้ามาอีกใช่ไหมนี่
เตรียม
มีไหม
มีไหมมีรถตัวเอง
ฮะ อ๋อ
รถตัวเองซื้อจะเอามาอีกวัน
ซื้ออีก
เสาร์อะ
ซื้ออีก โอ้ ทำไมตังค์เยอะแท้ ทำไมตังค์เยอะแท้
นี่เก็บเส้นเล็กขายยังมีเงินไปเอารถเกี่ยวได้
อู้อันนี้ MD เหรอ
MD
เทอร์โบอะไรนี่
เทอร์โบคู่ตัวเลย
ว้า
เครื่องเทอร์โบเลยตัวนี้
เครื่องมันใหญ่เนาะ MD นะ
คัด17
บล็อกมันใหญ่ดีเนาะ
บล็อกใหญ่นะคัด17นะบล็อกเร็วนะ
คา17
เครื่อง 21อ่ะ
โอ้โห กี่แรงนะนี่ เท่าไหร่กี่แรง
กี่แรง
อู้มันใหญ่มากเลย
กี่แรงกี่แรง จะบอกยังไงเดียมันเป็นเครื่องคอมมาเร็วแปลงปั๊มมานะ
นี่นะ คอมมาเร็วแปลงปั๊ม
ใช่
โอ้ โอ้
อันนี้ปั๊ม JO นะไม่ใช่ปั๊ม
อ้าว
นะ
ปั๊ม JO อีก ใช้ได้เหรอ
ได้แรงด้วย
อ๋อ MD ปั๊ม JO โอ้ช่างไหนทำเลย ฮะ เก่งแท้วะ
อ่างเมื่อก่อนก็มันเป็นอ่างหน้า
ครับ
เมื่อก่อนเป็นอ่างหน้าผมผ่าเป็นอ่างหลัง
อ้าวได้ด้วยเหรอ ไหน
เนี่ย เห็นไหม เห็นตะเข็บรอยเชื่อมไหมเนี่ย เห็นไหมตะเข็บรอยเชื่อมเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นอ่างหน้าผมก็
อันนี้
ศัลยกรรมให้เป็นอ่างหลังแล้วไอ้ฝาตัวตูดเนี่ยเมื่อก่อนมันจะตะเข็บเนี่ยมันจะมาเชื่อมอยู่นี่เลย
โอ้ ครับ
ผมก็ผ่าแล้วก็ยืดลง แล้วก็
โอ้นี่คือทำอ่างใหม่
ใช่ แล้วก็เจาะไอตัวเจาะเสื้อเข้ารูวัดน้ำมันเครื่องมา
โอ้ ช่างน้อย ใช้ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ
แรงดี
้
ความร้อนก็ไม่ขึ้นน้ำมันก็ประหยัด
ประหยัดด้วย ไม่ธรรมดา
ปีก็ปีไปไร่ละ100นะ
ไร่ละ100ปีนี้เกี่ยวไร่เท่าไหร่ปีนี้รู้ไหม
ยังไม่รู้เลยยังไม่มีใครเปิดราคามาเลยปีนี้
600
ปีแล้วก็700
ปีที่แล้ว 700 ปีนี้น่าจะ800งั้นอ่ะ
700นะ 750เลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วราคามีหน่อย
อันนี้อีกกี่วันเสร็จล่ะช่าง
อีกกี่วัน
อีก
กำลังไล่ชุดข้างเลย
ครึ่งเดือน
ชุดข้างเสร็จก็ไล่มันจะมาช้าต้องทำสีอ่ะ
ลงทำสีเนาะ
มันต้องมารื้อทำสีใหม่
ต้องรื้อทำสีอีกวางระบบเสร็จก็
ต้องรื้อออก
รื้อออกหมดทำสีอีกโอ้ อีกนานงั้น
หลายวันอยู่
เจอกันใหม่ครับ